ตั้งวอรุ่ม 24 ชั่วโมงเกาะติดพายุนะคะ สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วนะคะ วันที่ 12 ตุลาคม 2563 เวลา 16 นาฬิกานะคะ ตั้งวอรุ่ม 24 ชั่วโมงเกาะติดพายุ ปลัดเกษตรตั้งวอรุ่ม 24 ชั่วโมงเกาะติดพายุประเมินสถานการณ์แก้ปัญหาทันที หวังลดความเสียหาย ด้านเพจเตือนภัยพิบัติวาตภัยฝนฟ้าพายุ จับตาพายุลูกต่อไปชื่อโซเดลนะคะ ตั้งโดยไมโครนีเซียนะคะ เรามาดูเนื้อหารายละเอียดกันนะคะ ดร.ทองเปลวกองจันทร์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยภายหลังการประชุมติดตามและแก้ไขปัญหา ภัยพิบัติด้านการเกษตรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ณ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่า จากสถานการณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในปัจจุบันทำให้เกิดน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่ จึงได้มอบหมายให้สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดแต่ละจังหวัด ติดตามและรายงานสถานการณ์น้ำและปัญหาอุทกภัย พร้อมทั้งรายงานความเสียหายเพื่อให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปบูรณาการช่วยเหลือ ในเบื้องต้นได้รับฟังและติดตามสถานการณ์ จากสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดแต่ละจังหวัดเช่นจังหวัดเพชรบุรี สระแก้ว นครราชสีมา กาญจนบุรี ราชบุรี และจันทบุรีนะคะ อันนี้ก็ขอส่งกำลังใจสำหรับพี่น้องที่เกิดน้ำท่วมเนาะจ้ะเนาะ ผ่านการประชุมทางไกลนะคะหรือวิดีโอคอลเนาะจ้ะเนาะ เพื่อให้สามารถติดตามและช่วยเหลือแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีทั้งนี้ได้สั่งการให้จัดตั้ง วอรุ่มเพื่อรายงานสถานการณ์เร่งด่วนตลอด 24 ชั่วโมง โดยจะทำหน้าที่รายงานแจ้งเตือนรวมถึงออกมาตรการเชิงรุกเพื่อป้องกันความเสียหายและประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ต่อประชาชนเพื่อลดความเสียหายและผลกระทบที่เกิดขึ้นให้ได้น้อยที่สุดนะคะ สำหรับเพจเตือนภัยพิบัติวาตภัยฝนฟ้าพายุ โพสต์ติดตามเส้นทางหย่อมความกดอากาศต่ำ 94 วัตต์ คาดการณ์ว่าจะพัฒนาเป็นพายุในวันที่ 16-17 ตุลาคม 2563 ในทะเลจีนใต้ตอนกลาง ก่อนจะเคลื่อนตัวเข้าประเทศเวียดนามตอนกลางและตอนล่าง เข้าสู่ประเทศกัมพูชา ก่อนที่จะกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ หรือ อาจ จะเป็นดีเปรสชันกำลังแรงเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยนะคะ โดยคาดการณ์ว่าพายุลูกนี้น้ำเยอะมาก เพราะความกดอากาศ สูงเริ่มถอยในช่วงเวลาดังกล่าว ซึ่งอาจจะทำให้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงภาคกลาง ภาคตะวันออก คาดการณ์ว่าจะทำให้เกิดฝนตกอย่างหนัก ลมกระโชกแรง น้ำ ในประเทศไทยในระยะนี้ถือว่าเยอะมาก จากฝนที่ตกอยู่ทุกวัน ซึ่งก็อาจทำให้เกิดปัญหาตามมาอย่างเช่นน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะที่ลุ่มที่ต่ำที่ราบเชิงเขา โดยคาดการณ์ว่าจะเริ่มมีผลกระทบประมาณวันที่ 18 ไปจนถึงวันที่ 20 ตุลาคม 63 นะคะ สำหรับประเทศเพื่อนบ้านเวียดนาม สปป.ลาว สองประเทศนี้จุดที่ตกหนักและมีน้ำท่วมอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็น่าเห็นใจประเทศเพื่อนบ้านนะคะ รายชื่อที่คาดว่าจะใช้ โซเดลนะคะ ตั้งโดยไมโครนีเซียหมายถึงชื่อหัวหน้าเผ่าในตำนานของเกาะ โปนเปนะคะ แม่ไก่ก็ขอส่งกำลังใจเนาะค่ะเนาะสำหรับพี่น้องจะได้รับรู้รับทราบล่วงหน้านะคะ ในวันที่ 18 ถึงวันที่ 20 นะจ๊ะเนาะเราก็ติดตามสถานการณ์แม่ไก่ก็จะอัปเดตข่าวเรื่อยๆทุกวันนะคะสำหรับวันนี้แม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไก่ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ